อาเธอร์ครับอาเธอร์เรียกพ่อสิลูกพ่อ
โอ้ยนี่กันเรียกพ่อได้ยังไงอะลูกถ้าลูกเรียกคนไหนก่อนน่ะคนนั้นน่ะจะลำบาก <laughs> เธอเรียกแม่สิลูกแม่ แม่
เรียกย่าสิลูกย่าเดี๋ยวเรียกย่าหน่อย
แต่แล้วไม่เอานี่
ย่า
ฉันรู้สึกว่าชีวิตหลังแต่งงานฉันมีความสุขมาก
เรียก โอ้ยนี่ลูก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 เป็นผู้ชายเนี่ยเขาไม่เข้าครัวกันหรอกลูกหน้าที่เนี้ยเป็นของเมีย ถ้าเพื่อนบ้านเห็นนะเขาหัวเราะเยาะแน่เลยว่าเราอะเป็นผู้ชายกลัวเมีย
อ๋อ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้
ครับ ไหนใครที่มันบอกว่าผมกลัวเมียที่ผมชอบทำกับข้าวที่ผมชอบล้างจานออกมาดิวะ
โอ๊ย กัน
อะไรเนี่ย
กันนี่ไม่มีใครเขาเยาะเย้ยลูกหรอกแม่แต่งเรื่องขึ้นมาเองไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เอ้า ใครจะหัวเราะก็หัวเราะไปเลยไม่
เพราะทุกครั้งที่แม่ผัวหาเรื่อง พี่กันโดดเข้ามาปกป้องหนูตลอด
เป็นสะใภ้บ้านเนี้ยจะต้องแกะกุ้งให้ผัวกิน ไหนแกสองคนลองแกะกุ้งให้ผัวกินหน่อยสิ
ซี นั่งเฉยทำไมอ่ะไม่ได้ยินที่แม่พูดเหรอ
แต่ในทางกลับกัน ซีเหมือนจะไม่ได้โชคดีแบบฉัน
มะนาว แกะกุ้งสินั่งเฉยอยู่ได้
ได้ครับ
กันทำอะไรอะลูก
แกะกุ้งไงครับ นี่แม่ครับมะนาวเขาเพิ่งไปทำเล็บมาแม่จะให้แกะกุ้งแบบนี้ได้ไงเดี๋ยวก็เปื้อนหมดหรอกครับ แล้วแม่เองก็อย่าไปว่ามะนาวเขาเยอะนะครับเดี๋ยวเขาน้อยใจเอา เสร็จละอาปากครับ อ้าม
ลูกกลัวเมียกำเริบเหรอวะ เอ้ารีบแกะดิ นี่กันพี่ขอยืมแกแค่100,000เดียวเองเดี๋ยวเดือนหน้าพี่หามาคืน เราเป็นพี่น้องกันแท้ๆนะแล้วตอนนี้พี่ก็ลำบากมากเลยอ่ะแกคงไม่อยากปล่อยให้พี่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
พี่ยิน คือผมก็อยากจะให้พี่ยืมจริงๆนะผมเข้าใจที่พี่ต้องใช้เงินเนี่ยแต่ว่า ไอ้เรื่องเงินเนี่ยผมตัดสินใจเองไม่ได้ว่ะพี่ผมต้องปรึกษา มะนาวเขาก่อนนะ
<laughs> ให้ยืมได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องทำสัญญากันก่อนนะ
อะไรนะมะนาวนี่เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่ไม่เห็นว่าเราต้องทำสัญญาอะไรเลย
พี่ยีนทำสัญญาก็ดีนะดีกว่าไม่ได้เงิน
นี่หุบปากไปเลยนะพี่ไม่ได้คุยกับหนู ถ้าชาวบ้านเขารู้ว่าพี่ต้องไปทำสัญญายืมเงินกับน้องชายเนี่ยรู้ถึงไหนอายเขาถึงนั่น
พี่ยีนแล้วตอนนี้พี่เอาเงินเก็บของเราทั้งหมดไปเล่นหุ้นอ่ะพี่ไม่อายเลยเหรอกับอีแค่ทำสัญญานะพี่ทำมาเป็นอายพี่นี่ โคตรไม่ได้เรื่องเลย
เออ พี่ซี
เดี๋ยวหนูตามเองค่ะ